วันนี้จะมาเปิดฉายาหมอลำแล้วก็ลูกทุ่งแห่งปี 2567 จากเพจหมอลำดังที่สุดในประเทศเลยนะคะทุกคนในตอนนี้ จะบอกว่าวันนี้นะคะจะมีการมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับฉายาที่ทางเพจข่าวลูกทุ่ง ซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับคนลูกทุ่งเกี่ยวกับหมอลำในแวดวงหมอลำเรา ได้มีการมาให้ฉายาของแต่ละคน ซึ่งบอกเลยว่าทีมลูกทุ่งนี่คือฉายาไม่พอแถมยังบรรยายสรรพคุณของแต่ละคนได้จึ้งมากๆ วันนี้ทางเพจสาวน้อยก็ขออนุญาตนะคะ ได้มีการมานำเสนอต่อให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังนะคะสำหรับคนที่ขี้ขลาดอ่านค่ะทุกคนเพราะมันยาวมากจริงๆ คนลูกทุ่งนี้ได้มีการมาโพสต์ใน1วันที่ผ่านมานะคะ บอกว่ามาแล้วฉายาแห่งปี 67 ทีมข่าวลูกทุ่ง จัดเต็มระดมไอเดียกวาดสายตาเล็งศิลปินลูกทุ่งหมอลำอินดี้ที่มีกระแสปังมีภาพจำจึ้งโดดเด่นทั้งผลงาน ความรักและเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะทุกคน คือไล่มานี้นะคะก็มีทั้งหมดนะคะโอ้โหเยอะมากๆเลยมี 10 ท่านเลยทีเดียวนะคะท็อป 10 ที่เปิดฉายาได้จึ้งใจที่สุดอันดับที่ 1 เลยนะคะสำหรับฉายาทางข่าวลูกทุ่งบอกว่าเป็นที่มาของฉายาแห่งปี 2567 ใครได้ฉายาอะไรบ้างไปเบิ่งกันเลยนะคะ 1. แอนอรดีบอยศิริชัย ฉายาคู่รักหมอลำพันล้านนี่คือถูกมากๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคู่รักแอนบอยเรตติ้งไม่มีแผ่วทั้งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คิวโชว์หมอลำ ปล่อยซิงเกิลเพลงรัวๆ งานอีเวนต์รุม และยังมีลูกฝาแฝดอย่างเช่นเพชรพลอยมาเติมพลังให้ครอบครัว แถมเป็นนักบริหารที่เก่งและสุดยอด วางตัวได้ดีทั้งคู่อายุยังน้อย โกยรายได้ทุกทิศทางแบบนี้เอาไปเลยฉายาคู่รักหมอลำพันล้านค่ะ ต่อมานะคะทุกคนก็คือหนุ่มโจยมนินทร์นั่นก็คือบอสโจฉายาเจ้าพ่อคอนเทนต์ทั้งวันทั้งคืนจริงมากๆ เป็นที่รู้จักกันดีหนุ่มโจยมนินทร์เก่งโซเชียลคอนเทนต์ยอมรับได้ว่ามีตัวตนสำเร็จทุกวันเพราะโซเชียลเฟซเพจ YouTube ยิงรัวๆคอนเทนต์ถี่ยิบ มีไอเดียโพสต์เรียกวิวแชร์มหาศาล แน่นอนว่าเป็นวงหมอลำเนี่ยวงสาวน้อย 1 2 และก็รถแห่สาวน้อย แล้วก็ซิงเกิลหนังคายอ้อถูกต่อยอดด้วยคอนเทนต์ทางโซเชียลจนเรตติ้งพุ่งทั้งสิ้น และเขาขยันทำคอนเทนต์ตลอดเวลา ล่าสุดภรรยาคลอดลูกชายยังตั้งชื่อลูกว่า YouTube คือที่มาของฉายาเจ้าพ่อคอนเทนต์ทั้งวันทั้งคืน ต่อมานะคะก็ต่อมาก็คือนุกปายฉายาคู่จิ้นแค่ลุ้นคู่บุญตลอดไปนะคะ ก็คือคู่จิ้นแค่ลุ้นคู่บุญตลอดไป ความน่ารักจริงใจที่มีให้กันตลอด และมาอีกยาวนานของนุกธนดลกับปายปายโอริโอทำให้มีแฟนมีความสุขฮิวใจฟูใจไปด้วยกัน คู่จิ้นเหมือนเงากันและกัน มีปายไปที่ไหนก็มีนุกไปที่นั่น แม้จะลดสถานะจากคู่จิ้น มาเป็นคู่บุญ คู่เฟื่อน ที่คบกันได้ยาวนานไม่มีความคาดหวังอะไรกดดันทำให้นุกปายได้รับพลังจาก FC เพิ่มขึ้นทุกวัน ปล่อยงานชิ้นไหนออกมาเรตติ้งดีทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ฉายาคู่จิ้น คู่ลุ้นคู่บุญตลอดไปน่าจะตรงที่สุดแล้ว 4 แพรวพราวแล้วก็ซันพงศธรฉายา ข้ามรุ่นมาจิ้นฟินเวอร์นะคะ ทุกคนตอนนี้คือกระแสดีมากๆ ใครจะคาดคิด หมอลำสาวแซบลูกสองแพรวพราวแสงทองกับพระเอกลิเก ลูกทุ่งหล่อละมุน ซันพงศธรจะเคมีลงตัวและเข้าคอถูกคอมาร่วมงานกันในธีม หมอลำซิ่งปะทะพระเอกลิเก แฟนๆฮือฮาตอบรับกันอย่างล้นหลาม แม้จะคนละรุ่นถนัดคนละแนว เพลงหมอลำกับลิเก แต่เมื่อหลาย ๆ อย่างลงตัว ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตด้วยกันทั้งกลุ่มปิด กลุ่มปิดแฟนคลับ กลุ่มเปิดของมาลัยแน่นแถมลุ้นเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่จึงได้ฉายา ข้ามรุ่นมาจิ้นฟินเวอร์ทันทีนะคะ 5. ลำไยไหทองคำฉายา คิวงานล้านแปด ราชินีอินดี้ยืนหนึ่งแล้วก็ยืนระยะมาประมาณ 8-9 ปีลำไยไหทองคำถือว่าครบเครื่องที่สุดแห่งยุคทั้งลีลาการแดนซ์ เสื้อผ้าหน้าผม เสียงร้องไม่ตก entertain เก่ง รวมทั้งด้วยสีสันการแดนเซอร์ชายแล้วก็หญิงนะคะที่จี๊ดจ๊าดมาก ๆ ที่สำคัญนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำคุมโทน control บริหารคิวงานหมอลำอาชีพอย่างเช่นลำไย จึงมีคิวล้นหลามเดือนหนึ่งมีถึง 50 คิวงาน วิ่งไฟแลบฉายาคิวงานล้านแปดถือว่าไม่เกินจริงค่ะ 6. มิวรัชดาพรฉายาผีเสื้อสมุทรฉุดมาปังค่ะทุกคน มาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆสำหรับพี่หมิวรัชดาพรลูกทุ่งสาวที่แจ้งเกิดจากเวที Master Key และมีผลงานในวงการไม่น้อยทั้งซิงเกิลแล้วก็ขายของออนไลน์ ทั้งแต่หลังๆชื่อเสียงเนี่ยแผ่วไปนิดนะคะ กระทั่งหนุ่มโจยมนินมอบบทผีเสื้อสมุทรในลำเรื่องพระอภัยมณี ของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ มิวแต่งนางยักษ์ได้สมบูรณ์สุดๆ ลงตัวอินจัด แถมยังตีบทแตกโดนใจสายหมอลำเต็มๆ ผีเสื้อสมุทรฉุดมาปังของแท้นะคะ 7. ตั๊กแตนชลดาฉายา ฝนสาบแจ้งเกิดฝนต้องสาบแจ้งเกิดขออภัยด้วยนะคะ ตัวแม่ลูกทุ่งอีกคนที่คุณภาพจัดเต็มไม่มีแผ่ว ตั๊กแตนชลดาเสียงดีเสียงเต็มพุ่งเป็นจรวด ขยันแถมยังมีการขายสินค้าออนไลน์เป็นคนแรกๆในช่วงโควิดระบาดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังขายไม่หยุด จนกระทั่งใกล้ปลายปีตั๊กแตนได้ปล่อยซิงเกิลเด็ด ฝนต้องสาปวันแรกล้านวิวแตกทันทีนี่คือเพลงในสไตล์ที่แฟนๆรอคอย ลูกทุ่งร่วมสมัย ตีความหมายลึกซึ้งแต่จริงใจติดอันดับ1คลื่น FM 90 ยาวนาน ตั๊กแตนทวงบัลลังก์ได้สำเร็จนะคะ 8 ค่ะ ไรอันกาดบัณฑิตฉายาเต้าแว่นแตกทุกห้าง ลูกชายแห่งชาติของแม่แม่เต้าแว่นไรอัน กาดบัณฑิตถือเป็นกองหน้าของลูกทุ่งภาคกลางรุ่นใหม่ที่มีเสียงไพเราะมีเอกลักษณ์อีกคน ร้องเพลงลูกทุ่งรุ่นเก่า และร้องเพราะทุกเพลงแถมยังน่ารักหล่อละมุนภายในแว่นตาเท่ๆ กันเองขี้เล่นนะคะ แล้วก็แฟนๆทุกวัยแม่ๆจึงติดตามอย่างเหนียวแน่น ไปโชว์งานในห้างแตกทุกห้าง คือคนดูแน่นเอียด ออกมาเสียงเจอตัวเป็นๆไรอันทั้งนั้น เต้าแว่นแตกทุกห้างฉายานี้ตรงสุดๆ โอ้โห ต่อมาคนที่ 9 อาร์มชุติมา ฉายาอินดี้มงลงค่ะทุกคน อินดี้มงลงอาร์มชุติมาที่แต่งเพลงเองร้องเพลงเองดังปังๆไม่น้อย แต่ด้วยหลังๆมาแผ่วไปบ้าง เจ้าตัวจึงออกเพลงที่แต่งไว้เยอะแต่ยังไม่ได้ฟันธงจะปล่อยเพลงไหนก่อนดี พอได้มีโอกาสขอให้เธอได้ฉีกลุคอินดี้เท่ๆ สู่สายงานนางงามประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ผ่านมานะคะสำหรับอาร์มชุติมา เดบิวต์ลุคนางงามทั้งหน้าทั้งทรวดทรง ลงตัวเป๊ะๆทำเซอร์ไพรส์สุดฮือฮาคว้ามงได้สำเร็จแล้วก็มุ่งหน้าสู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ต่อไปค่ะ 10 นายห้างประจักษ์ชัย ฉายาซุปเปอร์นายห้าง เรียกว่าเป็นนายห้างที่มีข่าวหวือหวาฮือฮาตลอดทั้งปี นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเพราะเป็นผู้บริหารที่ไม่อยู่นิ่ง เดินสายกับนักร้องได้ตลอดคอยไลฟ์สดเก็บข้อมูล ผุดไอเดียงานใหม่ๆขึ้นมา และบริหารอาณาจักรไหทองคำที่ย่านลำลูกกาได้อย่างยิ่งใหญ่ ล่าสุดขยายตึกใหม่ 30 กว่าล้านบาทเปิดตัว 6-7 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้ เล็งเข้าตลาดหลักทรัพย์เร็วๆนี้ดูแลคุมโทนลำไยไหทองคำติดลมบนคิวงานแน่นทั้งปีค่ะทุกคน ยังเสริมทัพแดนชายหญิงได้สุดยอดเรตติ้งไม่มีแผ่ว ปั้นนักร้องใหม่ๆมาอีกเพียบเก่งคล่องรอบด้านขนาดนี้เอาไปเลยฉายาซุปเปอร์นายห้าง โอ้โหทุกคน แต่ละคนที่ไล่มานี่มีแต่นายห้าง มีแต่ตัวบิ๊กบิ๊กมีแต่สุดยอดทั้งนั้นเลย และไม่ต้องเสียใจว่าจะไม่มีอย่างเช่นอาอายอุ๋งอิง หรือว่าฮักแพงคอปเตอร์ยูริเพราะอันนี้ก็คือมีฉายาอยู่แล้วในเรื่องการเป็นศิลปินที่เข้ามาใหม่นะคะมีความโดดเด่นในความเป็นเด็กความ สามารถของเขาแต่ละคน แต่เนี่ยก็คือมีแต่ตัวบิ๊กบิ๊กเป้งๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ทางข่าวลูกทุ่งเอามา ยังไงก็ถือว่าฉายาไหนตรงใจก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ในประเด็นนี้ค่ะ